ลงทุนคักขนาดพี่น้องเอ้ยมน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  มนมนมนจ้ะนี่ นี่ ดอกเห็ดจ้ะ เก็บมาเก็บมาพี่น้อง ก็มาตัดขาที่หลัง ตั้งกล้องไว้แล้ว Sao Udon ลำบากคักเด้อพี่น้องเด้อ จักอีหยังเด้อ เดี๋ยวสิเก็บไป อบอบแล้วแล้วไว้ถ้าสุกเป็นเห็ดกระด้างใส่ถั่วคือเพิ่นว่า พี่น้อง จะว่ามันกินแซ่บอยู่ <laughs> พี่น้องว่า นี่แหละเนาะพี่น้อง คนมัก เขาปลา ฮะ ตัดก็ตัด มันต่ำครับพี่น้องบางอารมณ์ บางรถ ลักษณะคนเก็บเห็ดนี่ สิบ่ได้ยืนเลยพี่น้องเด้อต้องนั่ง ติดตอดหมอนจังซี่ละ มันอยู่ต่ำที่อยู่ใต้ต้นไม้ โอ้ย เก็บเห็ดมาวานไว้บัดนี้ Sao Udon นั่งเก็บตัวบาทนี่พี่น้อง เดี๋ยวซุ่ม ซุ่มท่านใดนั่นจังค่อยตัดขามันอยู่ในจ้ะ น่ะมองที่ตั้งกล้องอยู่นี่อยู่ในในเด้อ <laughs> มีแดดแล้วจ้ามีแดดแล้ว ออกมาปลา มันจะต่ำแน่สูงแน่ สังเกตเบิ่งมีดมื้อนี้ได้ ได้มีดหมู มีดเล่มใหญ่ รุ่น สู่กับคนใดพุ่นเด้อมีคนสิมาทำลายนี่ นี่พี่น้อง <laughs> โอ้ย มันมันโอ้ย ทำงานกับเมื่อย แต่ว่าก็อยากเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย บ่มาเก็บก็คิดนำ YouTube ก็อยากเล่น คลิปก็บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวสิเอาคลิป ไปซักซักรีด โอ้ยพี่น้องพี่น้อง โอ๊ย เบิ่งจ้ะ ใส่สิเต็มกระตาเลยเด้อพี่น้อง สิได้ใส่เปะแล้วจ้ะ ใส่เปะ หมอนปลากับหมอนยากยากเปะเพิ่นก็ได้ โอ๊ย เอาดอนทับต้นต้นนั้น ต้นเที่ยง มีทางมองเอา ติดไว้อ่า สบายสบาย ตัด ไหนทำลายปลาละ มามา เก็บมันก็ ปลาหกเนาะ ฝรั่งเพิ่นก็เก็บแต่ว่าเพิ่นบ่หมุนหกคือเฮา เอาดอนนี่ คน ป่าคนเขาเด้อพี่น้อง แต่น้อยๆพ่อกับพากับแม่ก็พาไปหาหนอไหลหาหน่อไม้ ขึ้นภูเผาถ่านพี่น้องเอ้ยชีวิตแต่น้อยๆม่วนคือหยัง เขาไหลก็บ่เอามันเนาะ ตัดไปเด้อ โอ้ยบ่เห็นหอดหัวดอกพี่น้อง กล่องมันอยู่ต่ำ <laughs> สวัสดีค่ะ คนทรหด คนมักลำบากค่ะ ฝุ่นมันมีอยู่เด้อจ้ะ ก็สิมนไป มันสิเอา เมื่อยป่ะจ้ะ สาวอุดรก็เมื่อยอยู่เด้อ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันนะเด้อจ้ะเด้อมันมีแดดพี่น้องฝุ่นอยู่หลังกล่องก็มีเห็ดสาวอุดรสิมนเข้าไปเอา เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เอ้า สาวอุดรสิพาเบิ่งเห็ด อ้าวสาวอุดรทับเห็ด น้องพี่น้อง พาเบิ่งเห็ดจ้ะ เห็ดเห็ดพี่น้องนี่ นี่ ปุ่นจ้ะ ปุ่น นี่ โอ้บ่เห็น เห็ดหลายคักจ้ะนี่ มากับหมู่ พาตั้งกล้องเก็บเห็ดแบบนี้ จ้ะ เห็ดเนาะ อันนี้จะอีหยังมันลงมาล่อไปพี่น้องเลย เข้ามาในป่ามันนั่น ใบไม้แห้งหลายสาวอุดรก็เลย เอาถุงมาลอง เพราะว่าไม่ได้หยิบหยิบกระตา หยิบผ้าใส่กระตาคลุม คลุมบ่ให้ฝุ่นเข้านะจ๊ะเห็ดมันกรอบกรอบเด้อพี่น้อง ตอนสดนะ แต่ว่าพอตอนเหนียวแล้ว พอตอนนั้นเฮาไปต้มสุกแล้วเหนียวเหนียวพี่น้อง ไปเฮ็ด ซุป คือผักอัน นี่อยู่ ไปเฮ็ดซุปใส่อัน ถั่วแม่จ้ะ คือซุปเห็ดละโงกนี่ เห็ดมันเหนียวดีพี่น้อง หลายคักอยู่จ้ะ หมุนมากกับโม โมหมุนไปอีกข้างนึงสาวอุดรก็หมุนไปอีกข้างนึง นี่ถุงสาวอุดร กระตาเอาถุงมาใส่พี่น้องนี่ ถุงมาใส่ เลิกอยู่เด้อจ้ะหมุนอยู่ผู้เดียว โมก็ไปอีกข้างเอิ้นกันได้ยินอยู่ มันแคบมันนี่พี่น้องจัง หมุนไปไผไปมัน นี่จ้ะ เพิ่นก็สิพ้อคือกันกับสาวอุดรนั่นล่ะ เพิ่นยังสิ้นป่า มันสั่น ข้างป่าค่ะ สาวอุดรก็ม่นไป เพิ่นก็ม่นไป หมู่ นี่พี่น้อง อืม อืมอืม มันเห็น นี่จ้ะนี่ แม่นเบิดเลยนี่ เก็บข้างหลังกล่องก่อน เก็บข้างกล่องก่อน ข้างกล่อง ข้างกล่อง เห็ดดอกใหญ่อยู่จ้ะแต่มันอยาก เฒ่าแล้ว เห็ดเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บได้ประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้วจ้ะ มนป่าค่ะพี่น้องเก็บเห็ดนะถ้าบ่มนก็บ่ได้ มันออกอยู่ในป่าค่ะ เห็ดก็สีบ่ค่อยงามเพราะว่ามันบ่ถึกแดด หลายคักอยู่ มันก็เป็นสี สีบ่เหลืองคือตอนช่วง มันยังร้อนอยู่เนาะตอนนี้มันหนาวแล้ว แต่ว่ากับอุณหภูมิก็ประมาณสิบสองสิบสามเลยค่ะมื้อนี้ คันบ่ว่าสิบ <laughs> ก็อยากหนาวอยู่พี่น้อง ทั้งแลนทำงานทั้งแลนเก็บเห็ด อ๋อแดดมีอยู่พี่น้องแต่มันอยู่ป่าเลิกโพด เราแดดเห็นแดดลำไรลำไรอยู่เลยจ้ะ มันหันอยู่ในป่า ต้นเฟิร์นมันเลิก นี่จ้ะ หลายค่ะพี่น้อง ครับ สิพายางเบิ่งเห็ด นี่จ้ะอืม อืม โทษหลายๆเด้อ แม่นไปหมดเลยเด้อจ้ะโอเคเนาะพี่น้อง รวมยอดจ้าไปเก็บเห็ดมื้อนี้ เบิดมือจ้ะเข้าป่า เที่ยง นี่จ้ะ เห็ด เห็ดเห็ดสวยๆพี่น้องนี่จ้ะได้หลายอยู่มื้อนี้เก็บคนเดียวเด้อมื้อนี้ อันนี้เก็บออกจากป่ากระตานี่ เก็บใส่ถุงเป้มานะจ้ะมาเทใส่กระตา ก็ได้เห็ดคอนสนแล้วก็เห็ดดำพี่น้อง มันบ่หลาย เห็ดคอนสนดอกใหญ่ใหญ่เบิ่ง เบิ่ง ดอกใหญ่คักเลยนี่ เห็ดคอนสนใหญ่ๆอ้วนๆ อันนี้เห็ดดำจ้ะนี่เห็ดดำ เราดวนได้มาบ่หลาย เห็ดคอนสนก็บ่หลาย ก็เลยว่าสิแกงอันนี้เห็ดดำจ้ะ มันเฒ่าเอาบ่ทันพี่น้องนี่ไปพอมันออกค่ะ นี่เห็ดคอนสนบานแล้วก็แกงได้เพราะว่ายังขาวนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวก็ขูดหนามันออกนี่เห็นไหม ขูดให้ขาวขาว นี่จ้ะก็เก็บมา กระตาใหญ่คักเด้อพี่น้อง กระตาใหญ่มาก วันนี้บ่าวสวิตไปส่งเข้าป่า ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งขอขาเห็ด ซ้ำกับมือของสาวอุดรดอกใหญ่ สะอ่อนน้ำบ่นี่ สะอ่อนน้ำบ่ ดอกใหญ่คักพี่น้องเบิ่ง มันจะงามๆนี่ นี่ งามคักพี่น้องบ่เบิดเด้อจ้ะมันคำก่อนซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง อากาศบ่หนาวอุณหภูมิสิบสาม สิบสอง สิบสามองศา ใส่เสื้อ ไปอุ่นๆกับจนฮ้อนพี่น้องนี่จ้ะ นี่ อยู่ระเบียงบ้าน นี่จ้ะ ต้นไม้ ต้นไทรโส เมือง มะเขือเทศสาวอุดร ก็ยังพอได้เก็บอยู่เด้อจ้ะ นี่ ข้าเบิ่ง มะเขือเทศต้นนั้น มะเขือเทศต้นนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่ ตะไคร้ก็บ่ตายพี่น้องเบิ่ง ตะไคร้ นี่นั่งบ่ตาย อันนี้ นี่จ้ะ เบิ่งบักพริก นี่ มะเขือเทศสาวอุดร นี่จ้ะ โอ้ยอยากหยิบกินแต่ว่าบ่ายเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสาวอุดรสิมาเก็บอยู่ เบิ่งนี่ ผักสลัด ผักกาดฝรั่ง อันนี้ก็บ่ตายพี่น้องเพิ่น ขึ้นมาอีกเลย หอมเปรย์ สาวอุดรเด็ดจนกุ้นเฮ็ดลาบดูหลาย เก็บเห็ดมา แลนออกป่า ตอนนี้เป็นเวลา Wie wie spät ist es, Papi? Viertel vor vier. เกือบอ่า Bao Swiss บา Viertel vor vier อีก สิบห้านาทีสี่โมงแลงเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง เก็บบักบวบพี่น้องเก็บบักบวบ <laughs> แล้วเบิ่งพี่น้องเก็บบักบวบไปแกง ไปแกงใส่เห็ด นี่ จะอีตนนะพี่น้อง ปลาไผ่สาวอุดรบ่เป็นอีหยังเนาะนี่ สิบ่ตาย